ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านโครงการที่ผมสร้างนะครับ ตอนนี้ก็สองหลังนี้ก็กำลังขึ้นตัวกำแพงชั้น2แล้วนะครับ ตอนนี้พวกอิฐบล็อกอะไรเนี่ยก็เตรียมไว้หมดแล้วนะฮะ วางเต็มพื้นที่แล้วครับ เห็นไหมฮะ บ้านผมเนี่ยข้อดีคือมันใกล้ตรงห้างเมกะบางนานะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับเมกะบางนาครับ
อะไรนะไม่ใช่เมกะนะคืออีเกีย
ขับรถไปแค่2 โลกว่าก็ถึงแล้วครับ หลังคาก็ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะฮะ ข้างๆก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านด้านข้างนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ของผมนี่ก็คือติดเป็นบ้านที่ติดตัวถนนเมนเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงนี้ผมจะสร้าง3หลังก่อนนะครับ ที่จะเปิดให้ลูกค้าจองนะครับ ครับสองหลังผมก็ทำไปพร้อมๆกันก่อนนะฮะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นแคมป์คนงานของเราเองนะฮะ อยู่อีกฝั่งตรงข้ามนะครับ วันนี้ก็ให้มาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่เงียบสงบนะฮะ ไม่วุ่นวายนะครับ รถก็ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าสามารถเดินทางไปเมกะบางนาได้ง่ายๆนะครับ มันจะเป็นเส้นทางลัดนะครับ ลอดใต้ทางด่วนกาญจนาภิเษกอันนี้ก็จะเป็นผู้อยู่อาศัยชุดแรกนะครับ 5 ชีวิตนะครับ <laughs> อันล้อเล่นนะครับ อยู่ได้ไม่ได้ไล่อยู่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นห้องต่างๆนะครับ ห้องนอนที่เราทำกำแพงไว้นะครับ อันนี้ช่างเขาก็เทสน้ำนะครับ เทสระบบน้ำว่ามีน้ำรั่วน้ำซึมหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะดูไปดูข้างล่างอีกทีนะครับว่ามีน้ำรั่วหรือเปล่านะครับ นี่ครับห้อง เป็นห้องนอนเล็กนะฮะ นี้ก็จะเป็นห้องนอนกลางนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งอยู่ในห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่นี่ของเราก็จะยาวยาวตลอดแนวเลยฮะ ยาวจากเนี่ยไปถึงนู่นเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอัปเดตยังไงผมพามาติดตามชมกันอีกทีนะฮะ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ยามเย็นนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวมีวิวพระอาทิตย์ตกด้วยนะฮะ ท้องฟ้าสวยสวยสดใสครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ